โอ้โห เล่นกันสนุกมากเลย
ดูพวกเขาสิเขาเล่นกันสนุกมากเลย
น่าจะได้หลายตังค์แน่เลย พอซื้อดาบไหมเนี่ย
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
น้องหอม วันนี้เรามาเล่นดาบพิฆาตอสูรกันดีกว่านะ
โอ้วันนี้นะคะ เราก็ออกมาเล่นหน้าบ้านนะคะ นี่ เล่นดาบพิฆาตอสูรแล้วก็เล่นสเก็ตบอร์ดด้วย มีดาบมาด้วย นี่ มีดาบของใครบ้างเนี่ย
เซนิสึครับ
เซนิสึ
ทันจิโร่ครับ
ทันจิโร่
อียูครับ
อียูนี่เห็นไหมเดี๋ยวสองคนนี้เล่นกันหน้าบ้านกันเลย น้องหอมน้องหอมจัดการพี่โต้ย ชิง ชิง
ดูพวกเขาสิเขาเล่นกันสนุกมากเลย
ทำอะไรอยู่ลูก
อยากเอาดาบ
มาอยู่หน้าบ้านอะไรเขาครับ
อยากเอาดาบ
ดาบอะไรลูก
ดาบพิฆาตอสูร
ยังไงล่ะครับ พ่อไม่รู้จัก
พ่อมาดูนี่สิ
ไหนครับ อ๋อ ที่เขาเล่นกันอยู่นั่นเหรอ น้ำอยากได้เหรอครับ เราไปหาขยะเก็บกันนะลูก จะได้เอาไปขาย หนูนู่นนะฮะนู่นหนูเยอะหมดเลย น่าจะได้หลายตังค์แน่เลย พอซื้อดาบไหมเนี่ย นี่ เก็บเต็มเลยครับ เอาเก็บมา เก็บมา ไม่พ่อ นู่นนู่นนู่นเยอะเลยครับ อืม น่าจะซื้อดาบให้หนูได้นะ น่าจะได้สักยี่สิบบาทนะลูก ดาบอันนั้นเท่าไหร่ไม่รู้ครับ โอ้เยอะเลยครับ โอ้เราได้เยอะเลย เยอะไหมครับ ลองดู บ้านนี้ซิมีไหม น่าจะเยอะนะ โอ้ย เต็มเลยลูก มา มา มาช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยเขาทิ้งเนี่ย เขาทิ้งแล้ว มาเก็บสิลูกมา ช่วยพ่อเก็บแล้ว เราจะไปขายกัน บ้านนี้เขา รวยมากเลยนะ กินน้ำ น้ำแร่ น้ำวิตามินกันเยอะแยะเลยเนี่ย เราไม่เคยได้กินเลย เรากินแต่น้ำก๊อกทุกวันเลย โอ้โหได้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปหาถุงอีกนะ น้ำน้ำถุงไปก่อน เอาน้ำเก็บไปก่อน เดี๋ยวพ่อไปหาถุง อีกไว้หนึ่งนะครับ นี่พ่อได้ถุงไม้เพิ่มอีกแล้วโอ้โห ดีจังเลยดีใจจังเลยนะ มาให้พ่อเร็วเร็วเร็ว
พ่อครับหนูหิวน้ำจังเลย
รอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหาน้ำคุยหาน้ำก่อนนะครับ เอานี่เจอพอดีเลยเขาทิ้งไว้ เดี๋ยวหนูกินอันนี้ไปก่อนนะพ่อคงไม่มีตังค์ไปซื้อหรอกมันคงขวดหลายบาทเนี่ย มันหนูกินน้ำน้ำดีด้วยลูกน้ำ เอาที่หนูจับเลยกินเลยลูก แก้หิวนะครับ อ่าหาย อ๋อเดี๋ยวเก็บเอาไว้กินต่อนะครับอ่ะถือไว้ ผมก็ตัดนิดต่อนะครับ
โอ้โห เล่นกันสนุกมากเลย แต่เอ๊ะ เดี๋ยว ได้ยินเสียงเหมือนแม่ใช่ไหมคะ เสียงใครอะคะ อยู่หน้าบ้านเรา ไปดูสิคะ เสียงใครอะครับ
เก็บขยะ
เสียงคนเก็บขยะ อ๋อ เขามาเก็บขยะ แต่ทำไมพ่อลูกสองคนนี้น่าสงสารจังเลยอะ ดูเขาไม่อยากเห็นพวกเราเหรอ เขาอายพวกเราแน่เลย
อายเลยลูก ไปไปไปเดี๋ยวเรารีบไปกันเร็วหิ้วมาลูก
เดี๋ยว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 
รีบไป
หนู หนูน้อย
อะไรครับ
หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่ด้วยเหรอลูก
สวัสดีครับ สวัสดีคุณนายด้วยครับ
โอ้ น่าสงสารจังเลย หนูอยากได้อะไรไหมลูก
อยากได้หลับครับ
หนูอยากได้ดาบพิฆาตอสูรเหรอ เหมือนพี่ๆเขาใช่ไหมคะ หนูให้น้องได้ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นหนูชวนน้องเข้าไปในบ้านเราเลยครับ
มันจะดีเหรอลูก หนูตัวสกปรก หนูไปเล่นกับเขาเลย นะเดี๋ยวพ่อซื้อให้นะ
มาเลยลูกเข้ามาได้เลย พวกเราให้เข้าบ้านเราได้เลยใช่ไหมครับ
หนูเข้าไปเดี๋ยวพ่อรออยู่หน้าบ้านนะไป
ได้ครับ
ให้คุณพ่อเขาเข้ามาด้วยไหมคะ
ใช่
จะบอก โอ้ น่าสงสารมากเลยอ่ะ โอ้ หนูเข้ามาได้เลยนะครับ หนูไม่ต้องกลัวนะครับ
ขอบคุณเขาก่อนครับไว้ขอบคุณเขาครับ
ไม่เป็นไรนะครับ ครับ งั้นเขาเป็นเด็กัดีขนาดนี้
คร บ
เราก็ช่วยพ่อแม่อย่างนี้นะคะ เราก็น่าสงสารอย่างนี้นะ เราก็จะตอบแทนเขา เขาอยากได้ดาบเราก็จะให้เขานะคะ หนูไปเอาดาบของใครดี
ทันจิโร่ครับ
ทันจิโร่ แล้วก็เอาเสื้อทันจิโร่ให้เขาเลยนะ
ดาบอะไรครับ
น่ะ
อืม ได้สองอันเลยเหรอ
อยากได้ไหมลูกนี่อะไรเนี่ยดาบนี้ดาบอะไรครับลูก
โอ
เหรอ้หนูอยากได้มากใช่ไหมครับดีใจไหมครับ
หนูดีใจไหมครับ
ดีใจไหมครับขอบคุณพี่เขาก่อนเลยครับ
พี่โต้เอาเสื้อทันจิโร่ให้น้องเลยใช่ไหมครับ
เอาดาบไหมก็เดี๋ยวเขาให้เสื้อไปดูเสื้อเดี๋ยวลูกปะ พี่เขาให้เสื้อของครับ
ครับ หนูต้องเป็นเด็กดีแบบนี้นะครับ แล้วพวกเราถ้าอยากได้อะไรก็มาหาพวกเรานะครับ
ไหนลองใส่สิ ไหนเขาใส่ให้นะนะลูกเขาใส่อย่างนี้เปล่าครับ
โอ้ ใส่แบบนี้เลยครับลูก แล้วไหนลองเล่นดาบกับพวกพี่ๆหน่อยครับ
เอาเล่นเอาเอาดาบไปเล่นกับพี่เขาสิอ่ะลูก
เอาเข้ามาเล่นกับพวกเราได้เลยนะ
ระวังก็อย่าไปโดนพี่เขานะ
อ่ะลุง
อะไรครับ อันนี้อะไรนะ
อิโนะสุเกะ
อิโนชิเกะ มันเป็นยังไงเนี่ย
ลุงไม่รู้จัก
ผมไม่รู้จัก
โอ้โห
ทำไมลุงเหมือนมากเลย โอ้คุณลุง
ขอบคุณนะครับ
มาเดี๋ยวให้ให้คุณลุงไปเล่นกับพวกเราได้เลยนะคะ คุณลุงเข้าบ้านก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวขยะที่เหลือนะเดี๋ยวเราให้ตังไปเองนะ
อ่อนขยะ
นี่พี่โต้เป็นไงล่ะเรามีเพื่อนเล่นเพิ่มเยอะแยะเลยใช่ไหม โอ้โห
ต้องใช้ปลา
อ่อนขยะ
เป็นไงคุณลุง คุณลุงท่าเยอะมากเลยเป็น คุณลุง นี่
ดาบลุงขี้โกงมาก
เห็นไหมเราได้เพื่อนเล่นเพิ่มเยอะแยะเลยใช่ไหมลูก
ดาบลุงมีสองอัน
สนุกกว่าเดิมเลยมีทั้งคุณลุงแล้วก็มีน้องมาเล่นกับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นละครสั้นของพวกเราใช่ไหมคะคือต้นน้ำนะคะเขาก็รับบทบาทเป็นเด็กเก็บขยะกับคุณพ่อนะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่า เขาว่าอยากได้ของแต่ว่าเขาไม่มีเงินซื้อแต่เขาและพ่อของเขานะคะก็ทำอาชีพที่สุจริตนะคะก็เป็นคนเก็บขยะก็ไม่ได้ไปโกงใครแล้วเพื่อจะไปเก็บเงินให้ลูกแต่พอนี้ถ้าเราทำความดีคนอื่นก็จะเห็นความดีของพวกเราใช่ไหมครับอย่างบ้านเราที่เราเห็นความดีของต้นน้ำใช่ไหมครับที่ต้นน้ำเก็บขยะเราก็เลยให้ดาบและชุดเก่าของพวกเขาไปเลยนี่แบบนี้เลยนะครับ บ๊ายบายนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน